สุขสบายดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านเด้อ บ่ว่าฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศเนาะ พบพ้อกับช่องชะนีป่าอีก บรรยากาศยามเช้าๆ หาเห็ดหาฮอนเข้าป่าอีกคือเก่า อย่าเพิ่มเบื่อเพิ่มหน่ายเด้อท่านผู้ชมเอ้ย ตอนนี้อันฤดูเห็ดออกเนาะ ชะนีก็สะออนเห็ด เห็ดอะไรเนาะ ชะนีก็เลยอยากถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมนำกัน มาแต่เช้าเลย หน้าตาก็ยังบ่ได้สวย เข้าป่าเลย ตื่นนอนมาท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชม เห็นอีกแล้วจ้า นี่ โอ้ อยู่ดินเลิกเนาะ เห็นเลยเลยท่านผู้ชม ส่ำนี้เนาะ ชะนีถือมีดมานำเด้อ พ้ออีกแล้วท่านผู้ชม นี่ ท่านผู้ชม เห็นแล้วสงกสงิกอยู่ นี่ ท่านผู้ชม พ้อเห็ดละโงกอีกแล้วจ้า ยุงปันสิหามชะนีเลยจ้ะ พ้อกับพ้อดอกเดียวท่านผู้ชม คือบ่พ้อเป็นมีหมู่มีคู่แน่ โอ้ย เฉพาะชะนีจังบ่มีคู่เนาะ หาเห็ดกับพ้อแต่ดอกเดียว มีหมู่เนี่ยกว่า ไข่ก็บ่มี อิหยังก็บ่มีท่านผู้ชม ตั้งว่าดอกเดียวอีหลีหล่อ ป้า ท่านผู้ชม พ้อเห็ดกะพ้อดอกเฒ่าคือผู้เจ้าคักชะนี โอ้ย ดอกเฒ่าคือผู้เจ้า ท่านผู้ชมเอ้ย พ้อเห็ดกันนะ หน้าที่สิพ้อดอกนมๆ อันนี้อยากดอกเฒ่าแล้วท่านผู้ชมเอ้ย ชะนีพ้อ ท่านผู้ชม พ้ออีกแล้วท่านผู้ชม ก็ดอกเดียวอีกแล้ว โอ้ย ชะนีนี่ พ้อแต่ดอกเดียว ไข่เคยเพิ่นก็บ่มีบ่เนาะ พ้อแต่ดอกเดียวท่านผู้ชมเอ้ย ท่านผู้ชม ก็ได้พ้อคู่ ป๊าดเธอ มาเก็บกันเลยท่านผู้ชม ได้พ้อคู่เพิ่น น้องนัดกะจักอยู่ไสท่านผู้ชม อุ้ย โอ้ย ชะนีจิ้มก็ได้ จะอีหยังดอกเนาะ ชมเอ้ย เห็ดละโงก พ้อสองดอก ยังจะมาดอกใหญ่แท้อันนี้ พุ้นน่ะ เห็ดเผิ้งอีหยังเนาะ เห็ดเผิ้งดงเด้อท่านผู้ชม อันนี้เป็นเห็ดเผิ้งดงเด้อ นี่ เฮาก็เอา นี่ท่านผู้ชม เห็ดอีหยังสันน่ะ ออกนอกทางนี่กิ๊ก เห็ดผีเบื่อ ท่านผู้ชม พ้อเห็ดเผิ้งสองดอก แต่ดอกงามๆ ท่านผู้ชม งามตีนใหญ่ๆ ท่านผู้ชม อันนี้เห็ดเผิ้งอีหยังคือมาใหญ่แท้ ฮะ มันแม่นแนวเห็ดแนวกินได้อยู่บ่ท่านผู้ชม เฮาสิเอาไปลองเบิ่งเนาะ เอาไปลองเบิ่งท่านผู้ชม ท่านผู้ชม อันนี้เป็นเห็ดขมเด้อท่านผู้ชม นี่ จะอีหยังเจาะเพิ่น เห็ดขมเฮาก็เอาท่านผู้ชม หลานสาวก็เอิ้นกากา เห็ดขมสมันดอกใหญ่เลยท่านผู้ชม ก็เอาคือเก่าเนาะท่านผู้ชม เอาเบิด อันนี้ก็สิเป็นเห็ดขมอีกคือเก่าท่านผู้ชม มาเห็ดกับหลานสาว กับน้องนัด นี่เห็ดขมท่านผู้ชม เอามาสิต้มต่างหาก มันขมกันเนาะ ต้มมันจืดแล้วจังสิแกงใส่กับหมูท่านผู้ชม แต่ดอกงามๆ ปิดตีนมันออกงาม หาไปตามป่าตามดงท่านผู้ชมเอ้ย หาอยู่หากิน บรรยากาศยามตอนเช้าท่านผู้ชม เมื่อคืนกะฝนตก ฝนตกตั้งแต่เมื่อวานนี่ ฟ้ามาบเหลือมาบมา เฮาก็บ่ได้ ขอยังงานตอบคอมเมนต์สะก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ เพราะว่าเมื่อคืนมันฝนตกเนาะ มันบ่ได้ตอบท่านผู้ชม เฮาก็ปิดเครื่องเลย แล้วเฮาก็สิมาตอบมื้อนี้เด้อ คอมเมนต์ก็ได้ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะ ยังหาเห็ดอยู่กลางป่ากลางดงอีกคือเก่า ยุงสิหามสนี่เลยท่านผู้ชม ยุงสมาหลายโพดโพแท้แถวนี้ นี่ เบิ่งไปนำกันเลยจ้า หาไปนำกันพร้อม ท่านผู้ชม คือดอกงามแท้พุ้นน่ะ งามงามท่านผู้ชม ป้าท่านผู้ชม ชะนีน่ะ มีแต่อยากลงเอามือเขี่ยอยู่เรื่อยท่านผู้ชมเอ้ย นี่ ท่านผู้ชม ดอกนะ เธอ ท่านผู้ชม แต่ดอกน้อยๆ งามๆ แกงพอดีแซ่บท่านผู้ชม วันนี้ถือกะต่ามาใหญ่ท่านผู้ชม ก็ได้หลายเติบแล้ว ท่านผู้ชม เห็ดเผิ้งอิหยังคือมาดอกใหญ่แท้นี่ ผู้ชม นี่ ชะนีว่าชะนีสิบ่ได้เห็ดอีกแล้ว เพราะว่า นี่ท่านผู้ชม พูน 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 ไป เห็ดเผิ้งอีหยังอันนี้ เห็ดเผิ้งเขาบ่ นั่นนี่ มีแต่ดอกแข็งๆ นะท่านผู้ชม ฮู้ นี่ท่านผู้ชม เอาพ้อได้นี่หมู่หนึ่งหลายดอกเติบ ดอกงามๆ ท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นเห็ดเผิ้งเด้อท่านผู้ชม นี่ นี่ท่านผู้ชม พ้ออีกแล้ว เห็ดเผิ้ง ดอกแข็งๆ เลยท่านผู้ชม ตอนนี้เห็ดชะนีได้หลายเติบ มีแต่ดอกงามๆ นะท่านผู้ชม ดอกไปเรื่อยๆ ท่านผู้ชม โอ้ อันนี้จะมาดอกใหญ่เลย เฮาจะเอาไปลองเบิ่งเนาะ กินเป็นหรือบ่ เอ้า อันนี้ ท่านผู้ชม พ้อเห็ดอีกแล้วจ้า โอ้ ตีนก็ใหญ่ๆ นี่ โอ้ย จ้า ตอนนี้ก็ยังอยู่โคกอยู่ป่าอยู่ท่านผู้ชม หาเลาะเห็ดไปเรื่อยๆ เนาะ เห็ดละโงกก็บ่ทันเพิ่นดอก เพราะว่าเขาเจ้าหาเยื่องเอาท่านผู้ชม เฮาสิมาหายามมื้อเช้าเนาะ มันก็บ่ค่อยมีเนาะ อ๋อ อันนี้เนาะ เห็ดเผิ้งท่านผู้ชม นี่ ท่านผู้ชม อันนี้เห็ดอีหยังอันนี้ ตัวเน่าก็มี แบบคนบ่เห็นมันน่ะนะท่านผู้ชม เน่าแล้ว โอ้ย เสียดายเด้ เห็ดเน่าเบิดท่านผู้ชม อันนี้ก็ได้ เน่าแล้วท่านผู้ชมเอ้ย เสียดายแฮง ท่านผู้ชม มาพ้อเห็ดละโงกบาน บานแจ๊ะบานแจ่งเลย นี่ บานเฮาก็เอาท่านผู้ชม นี่ เอาก่อน เขาจะเอาดอกจูมไปแล้ว เอาจ่งไว้แต่ดอกบานเนาะ ป้า ท่านผู้ชม เห็ดน่ะเน่าเบิด เห็ดนะ แต่ว่าใบตองปกเลย บ่ได้มีคนเขี่ยคนหาประมาณนี้นะท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชม ดอก ท่านผู้ชม มาพ้อเห็ดละโงกท่านผู้ชมเอ่ย พอใบตองถมเพิ่นเลย เขาเจ้าบ่เห็น นี่ เห็นว่าเฮาสิบ่ได้พ้ออีกเทื่อนะท่านผู้ชมเนาะ โอ้ อันนี้ก็ไข่บักใหญ่ นี่ ไข่บักใหญ่ท่านผู้ชม เฮาก็สิเก็บเอาเลยท่านผู้ชม พ้อสาม พ้อคีกท่านผู้ชม บ่ได้พ้อคู่กับพ้อคีก พ้อเทื่อละสามกับคีกก็เอาเนาะท่านผู้ชม ดอกเดียวเฮายังเอาเลยท่านผู้ชมเอ้ย นี่ ไข่บักใหญ่หนึ่งตัวนี้ เอิ้นหาน้องนัดท่านผู้ชม ฮะ ป้า ป้า คือเป็นตาหน่ายแท้ท่านผู้ชม น้องนัด น้องนัดเพิ่นคือหมานแท้ท่านผู้ชม เห็ดละโงกหมู่เดียวได้ 10 ดอก ป้า โพดโพ เฮาได้เทื่อละดอกสองดอก ป้า ท่านผู้ชม นี่นะ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งก็ยังเน่าไปเลยท่านผู้ชมเอ้ย พ่อน้องแก้มบุ๋มเพิ่นเฮ็ดเตาถ่านท่านผู้ชม สองเตาสามเตา ป้าดโต ข้าวเพิ่นก็เกี่ยวแล้วเป็นที่เรียบร้อย มาส่งน้องจิกกี้ก็เลยมาหาเห็ดเลยท่านผู้ชมเอ้ย เพิ่นปิดโรงเรียนแล้วเนาะ ปิดเทอมว่าซั่นซะ โอ้ ปิดเทอมแล้ว เตาถ่านเพิ่นท่านผู้ชม เตาเพิ่นมีแต่เตาใหญ่ๆเลย ป้า ถ่านเพิ่นคืองามแท้นี่ ถ่านพ่อน้องแก้มบุ๋ม กันน่ะเพิ่นก็ยังบ่ได้ขวดท่านผู้ชม 2 4 6 8 10 14 16 สอบ กันก็ยังบ่ได้ขวดเนาะ เพิ่นอัดไว้เบิดสองเตาเลยท่านผู้ชม ขวดนี่ก็ได้ จังได๋เพิ่นก็ขวดนี่ก็ โอ้ย ส่ำสิเอาถ่าน ท่านผู้ชม น้องนัดไปเอาเห็ดมาแต่ไสเธอ ป้า เอาไปเฮ็ดหยังมันอันแก่แหละนี่นะ อุ้ย เห็ดเผิ้งอันนี้นะเน่าสิเว้า ถ้าบ่เน่าได้แล้วเต็มตานี่ สนี่ไปพ้อนะ ถ้ามันมาแต่เมื่อวานนี่เฮ้ย ป้า ส่ำสิเอาเห็ดเผิ้งนะท่านผู้ชม มื้อนี้นี่ ตัวเน่าซะนี่ก็บ่เอา อันนี้นี่เน่าจนว่าเป็นป่าเป็นป่าเป็นหมู่เป็นหมู่ท่านผู้ชม นี่ ชะนีก็ได้ค่ะ เห็ดของ ในข้างฮั้วแม่นางอันกิกินี่แหละ สามดอกเฮียงกัน เห็ดใส่ลอยอยู่
อันนี้ก็หาดอกเฮียงกัน
ป้า
นี่คือคนปลูกไว้เนี่ย
หาดอกเฮียงกันว่าซะ อันนี้เป็นนาแม่น้องอันแก้มบุ๋มเด้อท่านผู้ชมเอ้ย เพราะว่าอันเฮามาหามาส่งหลานสาว มาส่งน้องแก้ม มาส่งน้องอันบู น้องกิกกี้ สวนมันเพิ่นท่านผู้ชม สวนมันแม่น้องแก้มบุ๋ม สุดแสงหูแสงตา ป้า หลายกว่าของเฮาอีก ตอนนี้เพิ่นหากะปลูกท่านผู้ชม หากะแตก หากะแตกเป็นยอดขึ้น โอ้ หากะลังแตกเนาะท่านผู้ชม เอามากับตัวที่ตายเพิ่นก็บ่เอาท่านผู้ชม ไว้กองเต็มถีบอยู่ โอ้ย สู้หยอกกันบ่ หือ เจ้าหน่อยเพิ่นก็ไถนาหูดแล้วนี่ แม่น้องแก้มบุ๋ม เพิ่นก็เจ้าหน่อยเพิ่นก็ดำอีก เพิ่นเห็นนาปีหนึ่งสองเทื่อท่านผู้ชม ป้าป้าเมือป้า คลิปนี้เฮาก็จะขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องชะนีป่าในเด้อท่านผู้ชม สบายดี